ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง REZPECT GAMER นะครับ วันนี้ผมจะไปลงแรงค์ในโหมดโซโล่นะครับ ว่าจะตึงหรือไม่ตึงก่อนที่จะเลี้ยงอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็กดฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็ตอนนี้ผมได้เจอ น่าจะบอทนะครับตอนนี้ หรือเป็นเป็นตาแรกของมันด้วยนะครับ ก็เราก็เลือกวงฟ้าเลยนะครับ ผมลืมพานกนะครับทุกคน ตอนนี้ลงช้ามากครับ ด้านหลังมีตัวนะครับ เจอคุณนะครับ แต่มัน มันน่าจะวิ่งนั่นแหละครับ เราต้องล่ามันก่อน เราน่าจะเจอไม่ตึงนะครับ ก็ล่ากันต่อเลยนะครับ เฮ้ยเราเจอตัวแล้วนะครับเราเจอตัวละ น่าจะบอทนะครับ เฮ้ยน่าจะมีตัว ตัวแตกครับ เออตอนนี้เราน่าจะเจอบอททั้งตีทั้งตี ผมน่าจะเจอตัวแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ